สวัสดีค่ะ วันนี้ช่างซ่อมผ้า พี่นาแฟนเพจนะคะ จะเอาวิธีการปะมาให้ดูนะคะ วิธีการปะเราก็อาจจะเอาผ้าวางข้างบนเลยวันนี้ ลองวิธีใหม่ดูนะ แล้วเราก็เดินทีๆนะคะ ปกติเราจะใช้ผ้า มาลองอยู่ข้างล่างนะคะ วันนี้ก็เลยลองเอามาวางอยู่ด้านบนเลย เพราะว่า แผลกางเกงเนี่ยมันขาดเป็นรูเนื้อผ้าหายไปนะ ถ้าเวลาเราวางผ้าข้างล่างอะ่ะ แล้วเราก็ เย็บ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 อะข้างบนมันก็จะมีเศษด้ายลุ่งลิ่งลุ่งลิ่งลุ่งลิ่งอยู่ เย็บทีๆมันก็หายเหมือนกัน แต่ทีนี้ก็เลยจะลองวิธีนี้ดูนะคะ ตัวนี้เป็นกางเกงของคุณสาเขา ก็เลยลองวิธีนี้ได้ เพื่อนๆมือใหม่ลองทำดูก็ได้นะคะ หากว่ามันถูกใจโอเคก็ทำต่อไป ถ้าหากว่า มันไม่ถูกใจเราก็ ไม่ต้องทำนะคะ มัน เป็นการลองผิดลองถูกได้ ไม่มีการผิด ไม่มีการแบบว่าใช้ไม่ได้หรือว่าผิด ไม่ใช่นะคะ ทำได้ตลอด ภาพมันอาจจะมืดนิดนึง เพราะว่าเราไม่มีไฟที่จะส่องไปที่ตัวจักร ใช้หมุนเอานะคะ เวลาเราใช้ถอยหลังแล้วด้ายมันชอบขาดเราก็ใช้หมุนเอา หมุนจักรเอา แล้วก็เย็บเดินด้ายให้มันเรียงกันนะคะ เรียงกันถี่ๆเลยอะ เย็บให้มันเลยรอยแผล ผ้าที่เราวางไว้ ให้มันเก็บริมผ้าที่จะลุ่ยออกมาด้วย ลูกค้าท่านใดที่หากว่าต้องการให้เราปะหรือว่าอะไรส่งงานมาก็ได้นะคะ ตอนนี้โควิดมันก็ส่งงานมาทำ ทางไปรษณีย์ได้นะคะ รับทำ ลูกค้า ออกค่าใช้จ่ายในการส่งกลับเอง ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะ ริมๆมันก็จะเนียนๆแบบนี้นะ ทีนี้เราก็จะเย็บ ตะเข็บเก็บเข้าไปตามเดิมที่เราเลาะออก ตอนเย็บตะเข็บข้างเนี่ยปล่อยได้ทีๆหน่อยนะคะ หรือไม่ก็เย็บ2ครั้ง เพราะว่ากางเกงยีนเนี่ยมันใส่รัดแล้วบางทีมันจะแตก ตะเข็บมันแตกได้ถ้าเราใช้ด้ายเส้นเดียว ขาดช่วงหัวเข่าต้องเลาะตะเข็บเปิดออกก่อนนะคะ ถึงจะเข้าไปปะได้ ช่วยคอมเมนต์กันหน่อยนะคะ ว่ามันดีไหมนะคะ ว่ามันโอเคไหม กับแผลที่ เราทำแบบนี้ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หน้าตางานที่เสร็จแล้ว ถ้าดูจริงๆมันจะเนียนเรียบไปเลยนะคะ มีเท่านี้